สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ในเรื่องของมาตรากกกดกลกบตัวสะกดหลายตัว ครั้งที่แล้ว ในหน่วยการรู้ที่ 4 เนี่ยเราเรียนรู้กันไปในเรื่องของมาตรากกและมาตรากดกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของมาตรากลกันต่อเลยนะ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยคำว่าพาน ตัวอย่างที่ 2คำว่า แว่นตา 3คำว่าบ้าน และตัวอย่างสุดท้ายคือคำว่าฝน ทั้ง 4 คำทั้ง 4 ตัวอย่างนี่นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีนอหนูเป็นตัวสะกดหมดเลยใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าคำใดที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด จะอยู่ในมาตรากลนั่นเอง แต่ คำที่สะกดด้วยนอหนู นอกจากจะจัดว่าอยู่ในมาตรากลแล้วนะคะ ยังมีพยัญชนะตัวอื่นด้วย นะคะ มาดูว่ามีพยัญชนะตัวไหนบ้างนะคะ นอกจากนอหนู ตัวแรกเลยคือยอผู้หญิง ตัวที่สองนอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุลา นะคะ ซึ่งคำเหล่านี้พยัญชนะเหล่านี้ถ้าเป็นตัวสะกดของคำใดคำนั้นก็จะกลายเป็นคำในมาตรากลนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าคำเหล่านี้จะ ออกเสียงเหมือนจะมีนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำกันเลยนะคำแรกคือคำว่า วาน วานตัวนี้สะกดด้วยลอจุลา ซึ่งอยู่ในมาตรากล เพราะอะไร เพราะออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ดูสังเกตดูที่การเขียนคำอ่านนะ เห็นไหม เหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ คำต่อไปคือคำว่ากุญแจ กุญแจตัวนี้ เวลาออกเสียงก็เหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกด เช่นกัน ถึงแม้ว่าเวลาเขียนจะเขียน มีตัวยอผู้หญิงเป็นตัวสะกดก็ตามนะคะ ต่อไปคือคำว่าบุญคุณ อ่านว่าบุญคุณ นะคะ บุญคุณตัวเนี้ยมีทั้งยอผู้หญิงและนอเนนเป็นตัวสะกด แต่เวลาออกเสียงจะออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกด นะคะ ถึงเขาจัดให้อยู่ในมาตรากลนั่นเองเนาะ ต่อไปคือคำว่าเล่นกล คำว่าเล่นตัวนี้ดูสังเกตดูที่คำว่าเล่นก่อน เล่นตัวนี้นอหนู เป็นตัวสะกด อันนี้ชัดเลยไม่ต้อง จำอะไรมากเนาะ แต่คำว่ากลเนี่ยถ้าสะกดด้วยลอลิงก็อยู่ในมาตราแม่กลเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปคือคำว่าการงานการงานนะคะ คำว่านคร เห็นไหมออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดเลยถึงแม้ว่าจะสะกดด้วยรอเรือก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคำที่สะกดด้วย ยอผู้หญิงนอเนนรอเรือลอลิง ลอจุลา จะเป็นตัวสะกดที่ออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นหมายความว่าคำเหล่านี้ก็จะจัดอยู่ในมาตราแม่กนเช่นเดียวกับคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวนี้ครูมีเกมมาให้เล่นนะคะเกมอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันมีผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ในบ้านหลังหนึ่งแล้วได้รับจดหมายอยู่ในบ้านใครก็ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่า ให้หากุญแจ เปิดประตูบ้านให้เจอนะหากุญแจแล้วไปเปิดประตูบ้านให้เจอถ้าหาไม่เจอก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไปโอ้มาดูดิเราจะหากุญแจบ้านได้ยังไงนะคะเรามาช่วย ผู้หญิงคนนี้หากุญแจบ้านและพาเธอออกไปจากบ้านกันดีกว่าเนาะ หายังไงเนี่ย ให้หาโดยการหาคำที่อยู่ในมาตรากล กุญแจจะซ่อนอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเหล่านี้ช่วยครูหาสิลูก คำไหนเอ่ย ยีราฟใช่หรือเปล่ายีราฟไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่ายีราฟอยู่ในมาตราอะไรคะ มาตราอื่นนะมาตราอื่นไม่ใช่หาไม่เจอนะ อันไหนลูก คำว่ายูคาลิปตัสไม่ใช่ นะคะ คำไหนดีอะ ที่อยู่ในแม่กน คือคำว่ากุญชร เราได้กุญแจดอกที่2มาแล้วแสดงว่ามันยังมีกุญแจดอกที่1หรือดอกอื่นด้วยสิ มีกี่ดอกกันน่ะ คำต่อไปคำไหนที่อยู่ในมาตราแม่กนคะคำในมาตราแม่กนจะมีกุญแจซ่อนอยู่นะ ช่วยครูดูสิ โควิดไม่ใช่โควิดอยู่ในแม่กดใช่ไหมลูกเราเรียนมาแล้วต่อไปอันไหนดีอ่ะ อ้าวคำว่ามัคคุเทศก์ก็ไม่ใช่ คำไหนดีอ่ะ คือคำว่าอาหารหารที่สะกดด้วยรอเรืออยู่ในมาตราแม่กนนะคะเพราะออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดเลยเราได้กุญแจดอกที่2และกุญแจดอกที่4มาแล้ว เรามาหากุญแจ เหลือดอกอะไรเนี่ยดอกที่1หรือเปล่า ต้องมีดอกที่1ด้วยแน่เลยดอกที่3อีก มีกี่ดอกกันแน่เนี่ย คำว่ามัธยัสถ์ไม่ใช่นะคะ คำว่า ระลอกไม่ใช่ คือคำว่าพยาบาลพยาบาลบาลที่สะกดด้วยลอลิงอยู่ในมาตราแม่ กน นะคะได้แล้วดอกที่1ดอกที่2ดอกอะไรหายไปคะดอกที่3คำไหนเอ่ย อ๋อคำว่าอาภัพไม่ใช่นะคะอาภัพไม่ใช่เหลือ2แล้วอันไหนอีก อาโพศพไม่ใช่แสดงว่าดอกที่3น่าจะอยู่หลังคำว่าบัญชรแน่เลย เพราะอะไร ถูกต้องเพราะคำว่าบัญชรสะกดด้วยยอผู้หญิงดูคำว่าบันบันสะกดด้วยยอผู้หญิง ชรสะกดด้วยรอเรือทั้งยอผู้หญิงและรอเรือจัดอยู่ในมาตราแม่กนนั่นเองเราได้กุญแจมาแล้ว3ดอกนะคะ4ดอกครูขอโทษด้วยเราได้กุญแจมา4ดอกนะคะ ทำอะไร4ดอกเนี้ย เราต้องการกุญแจแค่ดอกเดียวเพราะฉะนั้น ด่านที่2ให้นักเรียน หากุญแจดอกที่ มีคำที่มี การสะกดด้วยมาตรากลมากที่สุด นะคะ คำไหนที่สะกดด้วยมาตรากลมากที่สุดประโยคไหนสะกดด้วยมาตรากลมากที่สุดกุญแจดอกนั้นเป็นกุญแจที่สามารถ ไขความลับไขประตูออกไปได้นะคะ มาดูดอกแรกกันก่อนเห็ดบางชนิดรับประทานได้แต่เห็ดบางชนิดก็มีพิษถ้ารับประทานเข้าไปอาจทำให้เสียชีวิตได้คำไหนอยู่ในมาตรากลคือคำว่ารับประทานนะคะมีอีกหรือเปล่า มีคำว่ารับประทานซ้ำกัน นะคะไม่ได้เนาะต้องเอาแค่คำเดียวคำซ้ำไม่ได้นะคะมาดูดอกที่2นักเรียนควรสังเกตให้ดีไม่เก็บใบหรือผลของพืชที่ไม่แน่ใจมารับประทานคำที่2จะมีคำในมาตรากล กี่คำเรามาดู คำว่านักเรียนอยู่ในมาตราแม่กนเพราะคำว่าเรียนเป็นยังไงคะมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ มีคำว่าอะไรอีกลูก คำว่าควรนะคะควรที่สะกดด้วยรอเรือก็อยู่ในมาตรากลเช่นเดียวกัน มีอีกหรือเปล่า สังเกตให้ดีไม่เก็บ ใบหรือผลคำว่าผลนะคะผลที่สะกดด้วยลอลิงอยู่ในมาตราแม่กน และ คำว่ารับประทานก็อยู่ในมาตราแม่กนมีทั้ง4ตัวนะคะส่วนกุญแจดอกแรกมีคำในมาตรากลแค่ตัวเดียวนะคะดูดอกที่3สิเผื่อมีมากกว่า มีดอกเดียวคือคำว่านักเรียน กุญแจดอกนี้สามารถพานักเรียนออกจากห้องได้ พาออกไปได้หรือเปล่าเนี่ย มีแค่ดอกเดียวเอง ได้หรือเปล่า มีน้อยกว่าช่องที่4ใช่ไหม มีน้อยกว่าดอกที่ มีน้อยกว่าดอกที่2นะคะ ต่อไป มาดูกุญแจดอกที่4 เชื่อฉันสิ ฉันไม่หลอกเธอหรอก เลือกฉันเถอะนะ เอากุญแจดอกนี้ให้เลือกเขาอ่ะ แต่เราไม่ควรเชื่อใครใช่ไหมคะ เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อน มีหรือเปล่าคะ มีคำในมาตรากนไหมคะ ดูดีๆนะ มีเพียงแค่คำเดียวคือคำว่าฉัน เพราะฉะนั้นกุญแจดอกไหนคะ ที่มีคำในมาตรากนมากที่สุด คือ กุญแจดอกที่2นั่นเอง มีอยู่กี่คำคะ เมื่อกี้ 4 คำนะคะ 4 คำ เนาะ ทีนี้เอากุญแจไปเปิดประตู แล้วออกไปจากบ้านหลังนี้กันเถอะ นะคะ อ้าว มีประตูอยู่3บาน บานไหนอะที่สามารถพาเราออกไปได้ ทำยังไงดีอะมีคำใบ้ให้ใช่ไหม เขาบอกว่าประตูบานไหนต่างจากพวก แสดงว่าประตูที่ต่างจากพวก สามารถใช้กุญแจไขออกไปได้ อ่ะ มีคำใบ้เพิ่มเติมคือคำว่า กุญแจ ส่วนประตูบานที่2คือคำว่าโบราณ และประตูบานที่3คือคำว่าบ้านเรือน คำไหนต่างจากเพื่อนคะ คือคำว่า บ้านเรือนนั่นเอง เพราะอะไร เพราะเป็นตัวสะกด ตรงตามมาตรานะคะ ตรงตามมาตรา ส่วน คำว่ากุญแจและโบราณเนี่ยเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กนเช่นเดียวกันนะ แต่ไม่ตรงตามมาตราเหมือนกัน แต่ คำว่าบ้านเรือนเนี่ยแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้น ประตูบานที่3สามารถพา หนูออกจาก บ้านหลังนี้ไปได้ โอเค ยินดีด้วย หนูเก่งมากเลย โอเค สำหรับในเรื่องของมาตรากนในวันนี้ ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในมาตราหน้า สวัสดีค่ะ